สวัสดีครับทุกทุกท่านสายสายวันเสาร์ก่อนเที่ยงนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกทุกท่านมาชมพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งห้านะครับองค์นี้พิเศษสุดๆนะครับจะบรรจุเส้นเกศาของหลวงปู่ทิมนะครับและจะลงสายแร่ทองแดงเอาไว้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับจะยู่ยับย่นนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ จะบรรจุ ประคำของหลวงปู่ไว้หนึ่งดอกนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ เลขยันอักขระนี่ยันห้านี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับต้องกราบขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นตามกาลเวลานะครับ วงแขนนี่ลักษณะคล้ายๆกับนักกล้ามกล้ามปูนะครับสังกตินี่จะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับส่วนจีวรใต้รักแร้จะขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยใบหูทั้งสองข้างนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะ inbox เข้ามานะครับจะสังเกตเห็นนะครับเส้นเกศาของหลวงปู่ทิม ด้านหลังนี่จะประจุประคำไว้นะครับสังเกตเห็นนะครับเลขยันอักขระนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับยันห้า เกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับลงสายแร่ทองแดงไว้นะครับพื้นผิวพระจะยู่ยับย่นนะครับ เกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดให้ท่านได้ชมกันนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ